เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้กันครับพี่น้อง ป๊อดโธ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดแจ๊แดดแจ่มอากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งบรรยากาศยามกลางเว้นกันครับผม เบิ่งต้นไม้สิ่งของในหัวในสวนครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊อดโธ่พี่น้องเอ้ย อ่าก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ด อีกมือหนึ่งนะครับพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันช่วงนี้เป็นช่วงกลางเว้นครับพี่น้องกับบรรยากาศที่ฮ้อนจัดครับพี่น้องผมมื้อนี้หลังจากที่ฝนฟ้าก็บ่ตก หลายมื้อแล้วครับพี่น้อง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านพ่อชาวอุบลครับผม หลายคนได้ยินชื่อก็จะว่าเป็นคนอุบลนะครับพี่น้องกับคนอุบลละแต่ย้ายมาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องผม มื้อนี้อากาศร้อนๆครับพี่น้องบ่ได้ไปไสอยู่บ้านนะครับผม เลยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในหัวในสวนจังหน่อยครับผมป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยอากาศร้อนคักร้อนแน่เบิ่งทีละ แดดแจ๋แดดแจ่มครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ เบิ่งต้นไม้สิ่งของครับพี่น้องเบิ่งบักนาวอู้ยบักนาวก็ยังหลายอยู่เด้ครับพี่น้องผมนี่ ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม กินบ่ทันก็จนได้ขายหมดแล้วครับพี่น้องนี่ต้นนี้ก็ได้ก็ยังหลายอยู่ เริ่มแก่แล้วก็มีครับผม ต้นนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นบักนาวแป้นคือกัน ปลูกเสริมขึ้นมาก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง เริ่มติดลูกแล้วครับผม โอ้ยพี่น้องเบิ่งติล่ะต้นไม้ สิ่งของในสวน เหี่ยวเฉาเลยครับพี่น้องแดดแห้งคักโพดมื้อนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่บ้านผู้เดียวครับพี่น้องสวนก็บ่ได้รดเลยครับผมบ่ได้รดน้ำเลย เบิ่งสวนข้างล่างครับพี่น้องผม หลังจากที่มาทำทำความสะอาดออก หลังจากที่มาทำความสะอาดออกครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้รดน้ำครับผมโอ้ยต้นพริกต้นหยังก็เฉาเบิดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ แดดจ้าแดดแจ่มไรอากาศร้อนเหี่ยวเบิดแล้วครับพี่น้องต้นไม้สิ่งของ บางทีละพี่น้องป๊าดโธ่แดดมื้อนี้มาคักมาแน่แต่พี่น้อง มื้อได้ฝนสิตกมาให้ครับผมเบิ่งทีละพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าจังหน่อย พู้นน่ะ ใสเลยครับพี่น้องผมบ่มีเมฆเลย เบิ่งต้นกล้วยก็ยังเหี่ยวครับพี่น้องผมแดดแห้งหลาย มาทำความสะอาดออกก็เป็นแต่เบิ่งจังหน่อยครับพี่น้องผมตะกี้หญ้าหลายหลายครับผม เบิ่งบักพริกบักเขือเหี่ยวเบิดครับพี่น้อง โอ้ยอากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าก็บ่ตกข้าวในนาก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแล้วโอ้ยอันนี้บักนาวอันนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับผมอันนี้เป็นบักนาวพันธุ์ นะครับผม มื้อนี้ก็อยู่บ้านว่างๆครับพี่น้องพายางเลาะหัวเลาะสวนชมบรรยากาศโอ้หุงตัวนี้เริ่มเป็นหน่วยอีกแล้วครับพี่น้องผมเนี่ย แต่กี่หน่วยดกดกเลยครับพี่น้องบ้านนี้เพิ่นเริ่มแก่แล้วครับผมต้นเพิ่นก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่ละ ก็ยังดีเพิ่นยังเป็นหน่วยอยู่ครับผมบนก็สิพอได้ตำอยู่นะครับผม เบิ่งต้นกล้วยต้นหยังครับพี่น้องเริ่มเหี่ยวเริ่มหยังครับผมอากาศร้อนแห้งยามเว้น ใบเหี่ยวใบเฉาลงครับผม มื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะสวนหลังบ้านครับผมชมบรรยากาศช่วงกลางวันกันครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งทีละ หาเลาะเบิ่งสิ่งเมืองของครับผมเบิ่งนาวต้นก็ยังมีพอได้กินอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้เก็บอีกแล้วครับพี่น้องนี่เก็บไปให้แม่บ้านเพิ่นไปบริหารจัดการครับผม นาวเปลี่ยนแต่ว่าคนก็กินดีๆเลยครับพี่น้องเข้าไปทางล่างดู เข้าไปทางล่างก็จะมีหน่วยหลายเลยครับผมเพิ่นอยู่ข้างใน นี่ข้างล่างเขาไปนั่งได้ครับพี่น้องนั่งเก็บ พอเจ้าบนมาเก็บเลยก็นั่งข้างล่างนี่แหละ เอาไม้สอยเอาครับผมนี่ ปลูกเสริมไว้ครับพี่น้องนี่ก็เสริมไว้คือกันนี่ต้นจังสี่ก็จักหน่อยก็เป็นหน่วยนะครับผมอีกบ่โดนก็เป็นหน่วย โอ้ยบักฮุงปลูกไว้ก็บ่งามครับพี่น้อง ช่วงปลูกใส่หนาแล้งครับผม ก็เลยบ่งาม กล้วยก็เป็นต้นบ่สมบูรณ์ครับพี่น้องโอ้ยบักฮุงต้นนี้เป็นบักฮุง อันนั้นบักฮุงติง ทางบ้านผมเอิ้นบักฮุงติงนะครับผมแต่เพิ่นออกดอกมาแต่บ่เห็นหน่วยจะว่าเป็นบักฮุงผูเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมแต่ออกมาแล้วเป็นหน่วยอยู่ครับพี่น้องทีละ เป็นขันยาวๆนี่ครับผม ก็สิพอได้ตามอยู่แล้วครับพี่น้องเทื่อพี่เทื่อน้องมาเล่นน้ำอีกจักหน่อยนี่ก็ได้สิมีพอได้อยู่ได้กินอยู่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมีคัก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  มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสแล้วครับพี่น้องอยู่บ้าน ว่างๆนี่พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนชมบรรยากาศช่วงกลางเว้นกันครับผม มาทางบีก็เป็นผักปลูกใส่กระถางไว้ครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ต้นทุนผักแป้นครับพี่น้องพริกมะเขือครับผมปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กิน อามื้อนี้กับพาพี่พาน้องย่างเลาะหัวเลาะสวนชมบรรยากาศนะครับผมกลางเว้นมื้อนี้อากาศร้อนที่ไปไส ขอบคุณในหลายครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ครับผมให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขุสุขคนครับผม อ่ะทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ